ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านวันนี้มาพบกันอีกแล้วในช่องนา PREECHA เมืองแมว วันนี้เป็นวันที่18วันพฤหัสบดี เดี๋ยววันนี้เราจะ ไป ลงยาแนวกระเบื้องกัน เดี๋ยวเราไปดูกัน
ไม่กล้าเข็มน้อย
อ๋อกำลังผสม สี ยาแนวอยู่ อ้าวคุณครูกินข้าวแล้วไหน ไหนบอกว่า
อย่างเดียวนะ
อย่างเดียว
พระไปตัดเอาเองใช่ไหม
นั่นแหละใช่เลยเอ้าใครเอาของพระไปพระไก่นี่ ของพระไก่เนี่ยบอกแล้วซื้อมาอันเดียวซื้อมาแค่นี้แย่งกันซะแล้วโอเคเดี๋ยววันนี้พระลงมือทำเอง เดี๋ยวใครบอกพระสร้างภาพพระไม่ได้สร้างภาพนะพระทำจริงเดี๋ยวครูไทยให้พระด้วยนะ
มืดอะพระมืดอะพระ
นี่คือมือถือให้
ภาพมันมืดอะ ครูไปถ่ายข้างนอกเข้ามาได้ไหม
ไม่ได้เขาปรับไปเถอะ
ไม่แล้วครูเดินได้ใช่ไหมเนี่ย
เดินได้ เดี๋ยวว่าโอ้ยพระมีแต่หน้าที่สอนไม่เห็นมาช่วยปูกระเบื้องเลยโอ้ยทำทั้งนั้นแหละ
เยี่ยมเยี่ยมพูด
อุ้ยไปเตะไม้เขาอีก ไม่ปกติพระเป็นคนหน้าตาดีอยู่แล้วไง ต้องมีจิตใจดีด้วย
คุยรู้ไหมเขามีนั่นแหละ
พระก็ไปตัดเอาสิ
ไม่ตัดแล้วพระชอบแบบนี้แหละ ยิ่งมีคนชมแบบนี้ด้วยเนี่ยพระชอบนะ
ผมด่าไม่เอาเลยครับ
อ้าวใครบ้างชอบคำด่า ใช่ไหม
มีบ้างไหมครับ
ไม่เอา
เอาเลย
ด่านี่พระบอกเลย
เนี่ยหัวหน้าช่างคุมงานนั่งอยู่เนี่ย พระนี่
ใช่ใช่ อื่นเขาบอกอย่าเป็นมากเป็นมากโดนไถเยอะ
รู้เยอะเป็นเยอะก็เหนื่อยเยอะ ไม่รู้ไม่เห็นไม่เป็นก็ไม่เหนื่อย สบาย น้าหนวดชอบ ลุงน้าหนวดยิ้มน้าหนวดชอบ จริงไหมน้าหนวด จ้ะ
แก่หมูข้าวเลย
หน้าบอกหลวงพ่อเนาะ
ว่า
หลวงพ่อหลวงพ่อ พระรูปไหนว่างๆอ่ะ
เฮ้ยพูดแบบนั้นไม่ได้เขาก็ ไม่เอา เราตามสุธา
อ๋อตามสถาน
เดี๋ยวใช้พระ เดี๋ยวเขาบอกโรงเรียน ตัวเองใช้พระทำไม
ครูไม่ได้ใช้
ใช่ไหมเขา
อันนี้ตามศรัทธาอีกเหมือนกัน
นี่เขาโอนเข้าอบตแล้วไม่ใช่เหรอ
เขาก็โอนแต่ครูกับเด็ก อาคารสถานที่มันเป็นของเรียนโอนเขาไม่ได้
อ๋อ
อบตไม่ได้เป็นคนสร้างไว้ อยู่ๆจะมาฮุบสมบัติเขามันเป็นไปไม่ได้ใครก็จะให้
เฮ้ย อย่าพูดในนั้น <laughs> เดี๋ยวเขา
มันเป็นเรื่องจริง วัดโพธิ์เกตก็เหมือนกัน อาคารสถานที่เป็นของวัดโพธิ์เกตเห็นไหมที่เด็กเรียนอ่ะ
อืม
เขาก็โอนได้เฉพาะตัวครูกับตัวเด็ก ที่ต้องรับผิดชอบ
จะดีไหม เนี่ยช่วยกันเสร็จไวจะได้ย้ายของมาทางนี้เดี๋ยววันนี้ปูอีกฝั่งหนึ่ง
มันจะแห้งแล้วหรือ
อุ้ย
ใช้ได้เลยนะ
แข็งแป๊บเดียวโดนพัดลมเลยแป๊บเดียว
ใช้ได้เลย
เดี๋ยวครูก็เตรียมน้ำเช็ดใครให้พระก่อนไม่เป็นไร มือกลอง
มือกล้องจำเป็น
โอเคเดี๋ยวครูเมื่อยเดี๋ยวคลิปนี้จบแค่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวให้ครู bye bye ก่อน
ไฟสีเหลืองเหมือนกันนะ
ฮะ
สีเหลืองเหมือนกัน
โอ้โหสีเหมือนกันเลย โอเคเดี๋ยวคลิปนี้จบแค่เพียงเท่านี้อ่ะครู bye bye ก่อน อึด